วันนี้ อ่าชาว Triptravelgang นะครับ เรามาคลิปโสดออนทัวร์นะครับ
อ่าอย่างเงี้ย
กับการท่องเที่ยวในประเทศไทย
อย่างนี้แล้วก็
แล้วก็ มาเที่ยววัดจอมสวรรค์นะครับ
เหยียบขวา
วัดไทยใหญ่ ศิลปะพม่านะครับสวยงามมาก
สี่ประมาณสี่สิบเมตร อ๋อตอนนี้เพิ่งได้แค่นี้เองเรานับไม่ได้
แล้วนี่เป็นวัดที่ทำด้วยไม้สักนะครับ
ยังนับไม่ได้เราก็ทอไปเรื่อยๆไง
ดูบรรยากาศข้างใน
มันมัน
เราเที่ยวมาก็ชมวัดนะครับ ถ่ายรูปหากราบพระนะครับนี่
อ้าวจับ
ดูบรรยากาศ เป็นวัดไม้
อ่าเราเอามาวางก่อน
ดูสวยงาม
อ่าทีละเส้นนะทำทีละเส้น
วิจิตรบรรจงเนาะ แล้วก็สำหรับสาวๆโสดทั้งหลายเนี่ย
อ่าแล้วก็ตี
ที่นี่เขามีกิจกรรมด้วย
ก่อน
หรือว่าไม่โสดก็ได้นะครับ
ก่อน อ่าตี
เป็นกิจกรรม
ตีตีอ่าเสร็จแล้วเราเหยียบเท้าเปลี่ยนเท้า
อ่าทอผ้า ขององค์
เท้าเหยียบข้างล่างเปลี่ยนแล้วก็ตีอีกรอบนึง
อ่าวัดนะครับขององค์พระ
เห็นไหมให้มันเข้าแน่นไงเอออย่างเงี้ย
ทอเองได้นะครับสาวๆเนี่ยมานั่งทอได้เลย
เป็นแบบ
แล้วก็มีคุณ
เอามาสับคืนมาอีก
พี่นะครับ มาแนะนำวิธีการ
สับคืนมาอีก สับคืนฝั่งโน้นมาเออ
ทอผ้าห่มองค์ พระนะครับ
สับมาลูกเออค่อยๆพุ่งมาให้มันได้พอดีมือ
นี่ก็สาวๆโสดก็มาเรียนรู้ได้
เออแล้วก็หยิบเออหยิบขึ้นมาแล้วค่อยเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน
มาทำบุญแล้วทำให้ใจสบาย
ไม่เห็นมีคนสอนไงเหมือนไปเที่ยวป้า
เออวางไว้ตรงนี้ก่อนนะค่อยๆอ้าวแล้วตีก่อน อ่าแล้วก็เปลี่ยนเท้า สับเท้าเออแล้วตีให้มันแน่นให้มันเข้าเห็นไหมเออแค่เนี้ยเอออย่างเงี้ย
มันละมันละ
เออ
มาเที่ยวแพร่นะครับแวะมาที่วัดจอมสวรรค์ก็ได้นะครับ
มันละเริ่มมันละ ฝั่งนี้เออ
เดี๋ยวพี่มารับ
จะต้องใส่ผ้าถุงมานะถึงจะสวยถ่ายมาแล้วจะสวย
กิจกรรมโสดออนทัวร์สาวๆมาเที่ยว
ทั้งวันเนี้ย
ทั้งวันค่ะ
ให้สนุกเลย
ตั้งแต่เช้า